แม่เปิดรายได้น้องอุ๋งอิ๋งหลังมาอยู่คณะหมอลำเพชรบ้านแพงได้แค่ 2 เดือน เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งค่ะสำหรับสาวน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรืออุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์อุทุมนางเอกสาวหมอลำน้องใหม่จากคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเธอก็เป็นสาวน้อยวัย 16 ปีที่หอบความฝันในการเป็นศิลปินหมอลำมาออดิชั่นหลังเวทีค่ะและด้วยเสียงร้องที่มีพลังทำให้สามารถเอาชนะใจหัวหน้าวงอย่างโจยมนินและได้รับเข้ามาเป็นลูกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนกลายเป็นที่รักของเพื่อนร่วมวงและพ่อยกแม่ยกกันอย่างล้นหลามค่ะซึ่งอุ๋งอิ๋งก็เข้ามาออดิชั่นเข้าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวันที่ 15 มกราคม ปี 66 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งด้วยระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนแต่กระแสของอุ๋งอิ๋งก็ดังกระหึ่มทั่วประเทศนะคะจนล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปบางตอนที่คุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งได้เผยว่าเมื่อถึงเวลาที่ฟ้าเปิดยินดีกับอุ๋งอิ๋งและครอบครัวด้วยนะคะน้องเก่งมากแก้วเสียงน้องดีเสียงใหญ่ห้าวแน่นขอให้น้องดังยิ่งขึ้นไปขอบคุณบอสโจและวงสาวน้อยที่ให้โอกาสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อถามถึงรายได้ของน้องอุ๋งอิ๋งคุณแม่ก็บอกว่าประมาณ 1 ล้านเศษจากระยะเวลาแค่ 2 เดือนเท่านั้นค่ะก็ถือว่าเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยค่ะ